ธรรมสำนึกดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเจ้าต้นไม้ต้นนี้ชนิดนะคะ เรียกว่าชงโคนะคะซึ่ง
อ๋อ
ฤดูกาลนี้เขากำลังจะบานแล้ว เห็นไหมคะ เริ่มบานแล้ว
โอ้ไหนดูดอกสีชมพูเลยเหรอ
ดอกสีชมพูสวยนะคะ
โอ
นี่คือช้งโคนะคะ บางคน
ชงโค
ยังสงสัยว่าอะไรคือชงโค
สวยมากเลยเนาะ
อะไรคือกาหลง อะไรคือส้มเสี้ยวนะคะ
ใบมันเป็นลักษณะยังไงคะชงโคนี่
นี่แหละค่ะ มันจะกี่แฉกถึงห้าแฉกไหม
แต่รู้แต่ว่าดอกมันสวยเนาะ
ห้าแฉกแล้วจะมี
ห้าแฉกหรือหก
มีเกสรอยู่อยู่ข้างในนะคะ
อืมสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปรู้จัก
อันนี้บานบานเป็น ดอกสองดอกแรก
กันนะคะว่า ความต่างชงโคกาหลงแล้วก็ส้มเสี้ยวอ่ะเดี๋ยวอาจารย์บรรบุญจะไข
ค่ะ อันนี้ชงโคเห็นไหมคะ
หลักเทคนิคการจำนะคะ
นี่ค่ะ
เป็นยังไงดูยังไงชงโค
มันจะมีเว้านะคะ
เนี่ย
เว้า
นี่เหรอคะ
ประมาณของอาจารย์โก้ประมาณคืบกว่าๆ เว้าคืบกว่าๆแล้วก็
อ๋อ
เส้นใยใบเขาจะแข็งมากนะคะ
อืมอันนี้คือชงโค
รูปใบโพแต่ว่าแหว่งนะคะ แหว่งกลาง
แหว่งกลาง
เป็นรูปหัวใจก็ไม่เชิง
แล้วมันเดี๋ยวต้องเอามาเทียบแล้วล่ะค่ะ
นะคะ ไอ้ตรงนี้ จะแข็งนะคะ แข็ง แข็งมากเลย
โอเค
นี่นี่นี่แข็ง
อืม
แข็งแล้วก็กรอบ แข็งแล้วก็หนานะคะตรงนี้
เออแข็งหนา
ทีนี้นี่คือชงโคนะคะ
ค่ะ
ทีนี้
เดี๋ยวเราเรามารู้จักสรรพคุณก่อนแล้วค่อยไปเปรียบเทียบไหมหรือว่าจะเปรียบเทียบก่อน
เอาสรรพคุณก่อนก็ได้นะคะ
อ่า
ตัวนี้นะคะเขาจะใช้ไม่ต้องหันมาเด้อ
โอเค
อ่าตัวนี้เขาจะใช้อ่ารากเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
อ่าอีสานเอิ่นว่าเสี้ยวดอกแดง
เสี้ยวดอกแดงอืม
ลักษณะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะขนาดกลางเนาะ
อืม
สูงเต็มที่ไม่เกินสิบเมตร
ค่ะ
ใบเดี่ยว มน เว้าลึก
อืม
รูปไตสองอันติดกัน ช่อดอก กลีบเป็นสีชมพูอมม่วงเข้มห้ากลีบ
อืม
ตะกี้ที่เราดูเนาะห้ากลีบ
ค่ะ
ฝักแบนยาวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เมล็ดกลม
ค่ะ
เกิดตามป่าดงดิบป่าโปร่งทั่วไปขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ ส่วนสรรพคุณเขานะคะ มีทั้งใบดอกรากเลยนะคะ ใบรสเฟื่อน แก้ไอ จันโก้ชิมเป็นยังไงรสชาติ
เฟื่อนค่ะ
เฟื่อน
ค่ะ
จืดเฟื่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
จะออกหวานก็ไม่เชิง แต่ว่าเวลาเราติดติดลิ้นเราแล้วมันจะออกเฟื่อนเฟื่อนอีสานเอิ้นว่าหึ่นหึ่นนะนะ
อืม หึ่นๆบ่
หึ่นหึ่นนะนะเออดอกนะคะ ดอกรสเฟื่อน ระบายพิษไข้
โอ้
ดอกมันระบายพิษไข้เออ
โดยความระบายพิษไข้
ท่าทางจะเย็นเนาะ
อืม
อ่าลักษณะคล้ายส้มเสี้ยวนะคะ
นี่
แล้วก็กาหลงแต่มีข้อแตกต่างตะกี้นะคะ ที่บอกว่า
อืม
ใบมันจะเว้านะคะ เว้าไม่ลึกเหมือนกับกาหลง แล้วก็ส้มเสี้ยวจะเหมือนตูดเด็กเราจะเห็นข้อเปรียบเทียบนะคะระหว่าง
อื ม
กาหลง
เดี๋ยวเราค่อยไปเปรียบเทียบกัน
อ่า ชงโค
ค่ะ
ส้มเสี้ยวตัวนี้นะคะ แต่ว่าอีสานบ้านเฮานะคะ พี่น้อง เขาจะใช้ตัวส้มเสี้ยวนะคะ ใบมันนะคะ ยอดมันนะคะ
อืม
ต้มแกงต้มยั้งนะคะ น้ำมันสีขาวเป็นตาแซบนะคะ
อ๋อ
ตอนสมัยเป็นเด็กนะคะ
ค่ะ
เวลาเราขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออก อันนี้แหละค่ะ พ่อเขาจะต้มใส่แกงใส่อะไร
ค่ะ
ยอดผักส้มเสียวแซบนะคะ อีสานว่าแซบหรืออร่อยในภาษาไทยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกๆท่านอย่าลืมปลูกไว้แล้วก็เอาไว้เปรียบเทียบกันดูนะคะ ว่าอัตลักษณ์ของต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ย มันน่าติดตามน่าหลงไหลน่าที่จะอนุรักษาไว้นะคะ
บางอาวันบุญคะบางตำราเขาบอกมาด้วยนะคะถ้าเป็นเปลือกต้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของแก้ท้องเสียแล้วก็แก้บิดได้
โอ้โห
ดอกนี้จะเป็นแบบว่าแก้พิษไข้ร้อนแบบไข้เราแบบเลือดไม่ค่อยดีน้ำดีก็ไม่ค่อยดีตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นยาระบายพิษได้ด้วยนะถ้าเป็นดอก
อ๋อ อีหยะ อือฮึ
อ่าถ้าเป็นใบเนี่ยใช้พอกฝีก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนรากนี้จะเป็นจะมีความแบบขมอ่ะอาเคยชิมไหม
ยัง
ยังเนาะ
เพราะมันยังไม่โตมันก็เลยยังไม่กล้า
จะมี จะมีขมนะคะแต่ส่วนใหญ่เขาเขียนไว้นะคะว่าจะหาได้จากประเทศอินเดียแถบ
เสี่ยงขุดดู แสดงว่าที่มาที่ไป
อ่าแถบอินเดียแถบพม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป้าเจ้าคือมาไกลตาหลายๆเลย
นะคะก็ถือว่าเป็นเป็นสมุนไพรที่ให้ความสวยงาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับได้เป็นอย่างดีอาต้องเปรียบเทียบให้นักศึกษาเห็นละต้องมาด้านนี้เลยค่ะ
อ่า
ว่ามันมีความต่างกันอย่างไรอันนี้เป็นชงโคเราเรียบร้อยแล้วเนาะเราพอที่จะเห็นลักษณะแล้วถ้าวางอย่างเงี้ยเอาลองมาทางนี้ค่ะ
ชงโค อ่าอ่าอ่าโทษนะคะ
ถ้าวางแบบนี้นะคะเราคงจะงงเลยเอาลองดูมันเหมือนกันมากอ่ะตั้งขึ้นมาเอ
อ่า
ออันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ส้มเสี้ยว
ส้มเสี้ยวอีกตัวหนึ่งค่ะ
ตูดเด็กตูดเด็กนะตูดเด็กตูดเด็ก
อ๋อส้มเสี้ยวนี่คือตูดเด็กเหรอ
อ่ะด้านหน้าหน้าหน้าใบนะคะอ่า
หน้าใบจะเป็นอย่างนี้
แล้วเส้นจะใหญ่กว่านะคะเส้นใหญ่ใช่จะลึกใหญ่
อ๋อเส้นจะจะลึกใหญ่ลึก ค่ะ
อ่านี่ค่ะด้านหลังหลังใบหลังใบหลังใบ
หลังใบค่ะ
ของส้มเสี้ยวตูดเด็กนะคะ
อันนี้ส้มเสี้ยวนะคะ
ตูดเด็กตูดเด็กอ่า
โอเค
อันนี้คือส้มเสี้ยวนะคะ
ส้มเสี้ยวเอามานี่เอามานี่เปรียบเทียบกันนะคะ
อ่าทีนี้
อ่าส้มเสี้ยว
กาหลงกาหลง
กาหลงค่ะ
รู้สึกจะอร่อย <laughs> กาหลงด้านนี้นะคะหลังใบหลังใบเขา
กาหลง อ๋อ หลังใบหน้าด้านหน้าล่ะคะ
ด้านหน้า
มันมีความจำยังไงกาหลงอะคะ
ดิฉันจะดูว่าอ๋อใบมันจะบางกว่า
ใบนี้ต้องจับดู
ใช่ค่ะ
มันจะมีบางแล้วก็จะมีแหลมนิดนึงไหมคะแหลมไหม
แหลม
แหลม <laughs> มันก็ไม่ได้ต่างกันนะ
แหลม แหลมแต่ว่าความบางความความอ่อนแอจะสู้ชงโคแล้วก็ส้มเสี้ยวไม่ได้ค่ะอาจารย์โก้
นี่ส้มเสี้ยว อืม
ดูที่อะไรดูที่ความแกร่งของเขา
อ๋อ
ดูสิคะพรุนไหมคะใบมันพรุนไหม
อ๋อมันอ่อนเนาะ
ค่ะแมงมันชอบนะคะเพราะว่ายอดเนี้ย อ่าพวกเราชอบเอาไปผัดกับน้ำมันอะไรพวกนี้นะคะอร่อยนะคะ
อ๋อกินได้
อาต่อยที่อยู่บ้านร่านอ่ะขอมา
ชอบ
ขอกาหลงมาให้ปลูกน้อยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่มีลูกเลยตัดออกก็มันจะใหญ่
เอาลองลองหยิบมาสักสามใบเทียบกันดูงงอยู่นะนี่ อันนี้ตูดเด็กนี่คือ ส้มเสี้ยว
อ่า อ่าอาจารย์โคจับไว้
อันนี้จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นกาหลง
กา
เอาคนละใบไปเลยอ่ะ
อ่า
มันต่างกันยังไงเราจะได้เปรียบเทียบนะคะอ่ะ
อันนี้ชง ชงจะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดอกจะสวย
เพราะชงโคนี่จะเป็นออกใบใหญ่
ใช่ค่ะชงโคจะจะดอกขาวแล้วก็
อืม
ส้มเสี้ยวจะดอกขาวเหมือนกันขาวอมชมพูประมาณนี้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ่ะสามใบนี้เปรียบเทียบกันดู
อ่า
นักศึกษาคะมันต่างกันยังไงอ่ะ มันต่างกันยังไง อ่าลองดู
อ่าเป็นรี
อันไหนใครใครลองทายดูอันไหนชงโคอันไหนส้มเสี้ยว
ก็ได้ อ่า
อันไหนอันแรกนะคะฝั่งซ้ายมือสุดเลย
ชงโค
ชงโค อันกลางนี่จะเป็น
กา
กาหลงขวาสุดก็จะเป็น
กาชงส้ม <chuckles>
อ่าชงโค
สุดท้ายก็คือส้มเสี้ยว
ส้มเสี้ยวอ๋อส้มเสี้ยว
อ่า
โอ้โห
<chuckles> คือเหมือน
มัน แยกอยู่แยกยากอยู่นะ ด้านหลังดู แยกยากอยู่นะ
อาจารย์โก้ดูดูดูสีมันนะคะอัตลักษณ์ของสีเขาจะ
อ๋อแต่ว่าหนูจำว่ากาหลงมันจะเป็นปลายแหลมอ่ะแหลมกว่าคนอื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าส้มเสี้ยวนี้จะเป็นอ่า
ตูดเด็ก
ตัวเด็ก
อ่า
ชงโคนี้จะเป็นใบใหญ่ลึก
แล้วก็ลายเส้นเขา
อ่าลายเส้นเขาเออ
ลายเส้นเขาส้มเสี้ยวจะ
ลายเส้นเขาก็จะเห็นได้ได้ชัดอยู่
จะชัดอ่า
เออ
อ่ากาหลงก็จะเด่นแต่ว่ามันจะเส้นเส้นเรียวนะคะ
เส้นเรียว
แต่ว่าชงโคก็จะออกลายๆแล้วก็ออก
โอ้โห ตายเลยแหละ
มีกี่แฉกอะนะคะ
เอาให้กำลังใจกันนะคะถ้าออกมาอยู่ในห้องสอบแบบนี้ไหนไหนใครคิดว่า ตัวเองได้บ้าง กดกดบอกว่าได้หน่อยสินะคะไหนใครบอกว่าตัวเองแบบโอ้โหมึนมัว แบบแทบจะแบบไปไม่เป็นบ้างนะคะก็บอกกันมาในในห้องนี้กันหน่อยนะคะคิดว่า
ก็รุ่นรุ่นพี่เขาก็
ใช่
เขาก็เปรียบเทียบมาแล้วนะ
ลองฝึกแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกการเปรียบเทียบดูนะคะว่าอะไรเป็นอะไรหยิบสองกิ่งมาเทียบเทียบอีกรอบนึงค่ะ
ฝึกแล้วก็จำได้แม่น
สองกิ่งเมื่อกี้เอากิ่งเลยค่ะเอาเป็นกิ่งเลย อ่านะคะอย่างน้อย ลงรายละเอียดเรื่องของชงโคได้ได้มากให้ได้เห็นกันอยู่เนาะ อ่าอันนี้เป็นอะไร อันนี้เดี๋ยว
ส้ม
อ่าลองมาดูอีกตูดเด็กต้องเป็น
เสี้ยว ส้มเสี้ยว
ส้มเสี้ยวอีกตัวหนึ่งกาหลงเราอยู่ไหนล่ะเอาด้านหลังด้านหลังอ่ะ
กาหลงไปไหน
เปรียบเทียบอีกนิดนึงเอาดูอีกรอบก็เอาลองดูนะ อ่าอันนี้ อันนี้กาหลง
กากา
อันนี้เอาออกเลยค่ะ อันนี้ชงโคอีกอันนึงเอาลองดูทายไปทายมาดูไปดูมาค่ะ มันไม่ได้ต่างกันเลย <laughs> แต่ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ
ต่างอยู่ อ่า
อันนี้อันนี้ส้มเสี้ยว
อ่า
อ่าส้มเสี้ยว แต่มันก็ถามว่ามันชำนาญไหมมัน ก็ต้องดูกันไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้แนะนำชงโค รวมไปถึงสรรพคุณนะคะ กับอาจารย์บรรบุญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย